สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันบันยากาดยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้BaoMongสิมาถ่ายมันแก่วให้เบิ่ง เกษตรผสมผสาน เป็นวิถีชีวิตของชาวเกษตรเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เปลี่ยนบันยากาดมาเบี่งมันแก่วเนาะพี่น้อง มาเบี่งมันแก่ว แต่ก่อนก็ได้ปลูกหมากถั่วดินใส่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปแล้วเฮากเกษตรเนาะ เฮาเป็นอาชีพเกษตรกรกะเฮ็ดไปเนาะพี่น้อง พอได้อยู่พอได้กิน ก็มีอีกจุดหนึ่งเนาะที่BaoMongปลูก เดี๋ยวBaoMongสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รับชมบันยากาดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็แม่นมัน 5 นาทีกับมันพิรุณเนาะพี่น้องเนาะ BaoMongก็ปลูกพอได้กิน พอได้เลี้ยงชีพ ปลูกพอได้กิน พอได้เลี้ยงชีพ ก็ปลูกเป็นพิรุณกับ 5 นาทีเนาะพี่น้อง เป็นมันกินได้ ขายก็ได้ ส่วนทางหน้านี่ก็เป็นมันแก่ว แต่ก่อนก็ได้ปลูกถั่วดินใส่ BaoMongก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ก่อนก็ได้ปลูกถั่วดิน ปลูกถั่วดินแล้วแล้ว BaoMongก็เอามันแก่วมาปลูกใส่ เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเป็นเกษตรกร เฮ็ดไปพอได้อยู่พอได้กิน ความสุขของเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะ การปลูกการฝัง ถือว่าสิได้บ่หลายดอก ได้กำไรบ่หลาย ได้เงินบ่หลาย กะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง เฮาได้ปลูกได้ฝัง ได้ดูแลเบิ่งแยงพืชผักของเฮา กะมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้BaoMongมาถ่ายบันยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แต่ก่อนก็เป็นถั่วดินพี่น้อง นี่ก็เป็นกกถั่วดินเก่าที่ว่าเป็นถั่วดินเก่าที่ว่าในเขาหล่นแล้วเขาก็เกิดมาใหม่ ส่วนทางข้างนี่ก็เป็นมันแก่วเนาะ เป็นมันแก่ว เป็นมันเทศหั้นแหละพี่น้อง ก็บ่หลายปานใดดอก ก็เกือบๆงาน เกือบๆงานหนึ่ง ส่วนนี้ก็หลายเติบอยู่พี่น้อง ก็ปลูกพอได้กินนะพี่น้อง บ่ว่าไปขายไปหยังดอก ก็พอได้กินเฮาหั้นแหละ เลี้ยงชีพไป บันยากาศยามมื้อเช้า BaoMongมาถ่ายให้เบิ่ง BaoMongก็บ่ได้ลงคลิปโดนแหละ <laughs> เพราะว่าโทรศัพท์ก็มีปัญหาไปแปลงเนาะพี่น้อง ອອກມາຖ່າຍบันยากาดໃຫ້ເບິ່ງ. ສວນຢູ່ຫັ້ນກະເປັນມັນ 5 ນາທີກັບພິລຸນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, 5 ນາທີກັບພິລຸນ ປູກພໍໄດ້ກິນ. ຄວາມສຸກເລັກໆນ້ອຍໆຂອງກະເສດຕະກອນເຮົາ ເຖິງວ່າຊິໄດ້ບໍ່ຫຼາຍກະມີຄວາມສຸກ ໄດ້ປູກໄດ້ຝັງ ໄດ້ເບິ່ງແຍງດູແລພືດພັນເຮົາ ກະມີຄວາມສຸກໄປອີກແບບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃກ້ຊິໄດ້ຫຼົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ, ກະໃກ້ແລ້ວ ອີກ 20 ກວ່າວັນກໍຄືຊິໄດ້ກິນຫົວໄດ້ແຫຼະ มันแก่ວເຮົານີ້. ສ່ວນຖົ່ວດິນກະຄືຊິໄດ້ລະ ທິດສອງທິດຄືກັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ, ຄືຊິໄດ້ກິນນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍມາຖ່າยบันยากาด ປ່ຽນบันยากาดມາຖ່າຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ສ່ວນທາງຂ້າງນັ້ນກໍເປັນມັນສຳປະຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ, ມັນສຳປະຫຼັງອາຍຸໄດ້ 6 ເດືອນປາຍໜ້ອຍໜຶ່ງແຫຼະພີ່ນ້ອງ, 6 ເດືອນປາຍກັບ 10 ກວ່າວັນນີ້ແຫຼະ. ດຽວBaoMongຊິອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງນຳຫຼັງເນາະ ມັนສຳປະຫຼັງ ເພາະວ່າມີແຕ່ຖ້າຖອນຢ່າງດຽວ มันสำปะหลัง. ໂຊນນີ້ຈະຕົກຢູ່ປະມານເດືອນເມສາເນາະ ຈັ່ງຊິໄດ້ຖອນ. ດຽວມົງຊິອັບເດດຫົວມັນໃຫ້ເບິ່ງແຕ່ລະເດືອນ ຊ່ວງແຕ່ລະເดืອນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍປ່ຽนบันยากาดມາຖ່າຍມັນเทศກັບຖົ່ວດິນໃຫ້ເບິ່ງ. ລາຄາບ້ານBaoMongກະຕົກຢູ່ໂລ 8,000 ກີບ, 8,000 ກີບ ແຕ່ວ່າຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຖ້າຂາຍສົ່ງນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເທົ່າໃດ. ເປັນເງິນໄທກະຊິຕົກຢູ່ 12 ບາດເນາະ, 8,000 ກີບລາວ ເປັນເງິນໄທກະຊິຕົກຢູ່ 12 ບາດຕໍ່ໂລໜຶ່ງ ສຳລັบมันเทศ. ແຕ່ວ່າມົງກະຊິບໍ່ໄດ້ຂາຍດອກ ປູກກິນ ພໍໄດ້ລ້ຽງຊີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາມສຸກເລັກໆນ້ອຍໆຂອງກະເສດຕະກອນເນາະ ໄດ້ປູກ ໄດ້ຝັງ ໄດ້ເບິ່ງ ໄດ້ແຍງ. ສ່ວນນີ້ກໍເປັນມັນ 5 ນາທີ. ສຳລັบຄລິບນີ້ກະເປັນຄລິບສັ້ນໆເນາະ, ມົງມາຖ່າยบันยากาดພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. BaoMongກະຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດຕິດຕາມ ກົດໄລແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ, ຄອມເມັນໃຫ້ກຳລັງໃຈກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາຖ່າยบันยากาดໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເປັນຄລິບສັ້ນໆ. ສຳລັบຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ກໍຊິຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະ. BaoMong ກໍຂໍຂອບໃຈທຸກການຕິດຕາມ ທຸກການຮັບຊົມ ທຸກຄອມເມັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ, ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ກໍພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.